บักพริกซื้อไปปลูกไสน้อ ว่าซั่นสิเฮ็ดหนานผัก เป็นผักกระเจียวนี่เอามาซื้อมาแล้วตรงกล้า กล้ากินข้านาน
<laughs> พี่น้อง ยายเรามาลักหลกหญ้าออกจากผัก ได้กองบักใหญ่หนึ่งน่ะ นุ่มเฮาก็เห็น เบิ่งติล่ะ ผู้เฒ่านั่งเก้าอี้ หลกหญ้า เฮ็ดยากปานใดก็เฮ็ดแหมผู้เฒ่า นั่งเก้าอี้เฮ็ดก็เฮ็ดวัน มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 เด้อพี่น้อง วันหยุด นุ่มวันหยุด มื้อหั้นนุ่มอันต้มข้าวอยู่ในครัว ต้มข้าวแล้วย่างมาทางพี้ พันยายหลกหญ้าจนแล้ว เอ้า แล้วก็บ่บอก เป็นผู้เฒ่าเว้ายากอีกแล้ว ยายบอกพี่น้องมึงกันนะ หลกหญ้าสิเฮ็ดหยังเกาะ
หลกหญ้าสิปลูกผัก ให้ลูกให้เต้ากิน
<laughs> นั่งเก้าอี้เฮ็ดบ่
เออ นั่งเก้าอี้
ปวดบ่แอว
แอวก็ปวดอยู่ ของเฮ็ด
โอ้ ปวดแอวอยู่ก็เฮ็ด
แอวก็ปวดอยู่เฮ็ด เฮ็ดจั่งซั่นล่ะ พอได้เก็บกินยามซื้อเพิ่นบ่ได้
เออ นี่ผักเรา อันนี้ก็เอาออกดิเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหนุ่มมาทางนี้ก่อนนะ
ซื้อเพิ่นบ่ได้กะพอได้เก็บเป็นของเจ้าของตัว อันนี้ก็พากันหอมเปรี้ยขึ้น โอ้ย กกสองเฮือนผู้ใดเนาะนี่
<laughs>
โอ้ย ดึงก็บ่ขึ้น
เหล็กที่เฮาเอามาค้ำบักพริกเนาะยายเนาะ
มาค้ำบักพริก
ตอนนั้น
บักพริกก็ตายเบิด บักพริกตายแล้วก็สิปลูกแนวอื่นกิน พอได้กินตัว พอได้ซื้อเพิ่น มากินนำแม่ใหญ่เด้อ แม่ใหญ่ปลูกก่อน
<laughs> ยายปลูกแล้วมากินนำยายเด้อพี่น้อง ยายว่า หนุ่มถ่ายรูปแล้วหนุ่มก็สิหลกซอยลาวอยู่ดอก บ่เห็นเว้ย แดดมันก็ฮอกก็เซา ฮ้อนเนาะ เบิ่งผักแพวลาวก่อนนี่ โอ้ หนุ่มสิเว้าอันหนึ่งให้ฟัง ยายลาวเป็นคนมือเย็นตั๊ว ผักแพวนี่ลาวเหน็บไว้เดะนี่ เหน็บซื่อๆ นี่ มันก็ขึ้นเป็นกอบักใหญ่ ผักหอมเปรย์นั่นคือกัน ลาวก็เหน็บไว้ซื่อๆ ผักอีตู่ ปลูกถิ่มปลูกทุ่มมันก็ติด บัดหนุ่มนั่นนะ เพี้ยนว่าซั่น ตายวันนี้ ผู้เฒ่ามือเย็นเนาะพี่น้อง สวนเรามีหยังวะติพี่น้อง มีผักอีตู่ บักพริก หอมเปรย์ ผักแพว เบิ่งหนุ่มสิพามาทางนี่ อันอิหยังฮึ กระชาย บักนาวเด้อพี่น้อง บักนาวไร้เมล็ด ตะไคร้ เฮากินไคร้นั่นล่ะ พุ้น สวนน้อยๆ ลาวมีหมด นั่นบักเขือ
นี่บักพริกแดงๆ นี่กินบ่เบิดเลย
บักพริกเขียว บักพริกแดงมีหมด แล้วกะปานนั้นก็ยังสิปลูก ก็ยังสิถางหญ้าปลูกผักอีกเดะนั่น ไว้ให้ลูกให้เต้าพันว่า ผู้เฒ่าแหม
ข้าวอีหยังมาแต่ไว้
กินอยู่บ่ข้าวต้ม
บ่ ตอนนี้บ่ได้กิน
เออ ว่ามันอยาก สิตักมาให้ซั่นดอก
อาบน้ำแล้ว
มันสิบ่ฮ้อนติบัด
กินข้าวซ้ำมัน เขาจะต้มแล้ว
อืดบานเต็มหม้อหนึ่ง
ตักกินแห้งแซ่บ
คันอีหยังเราปลูกมันขึ้นหมดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าหนุ่มสิพาย่างอ้อมบ้านเบิ่งผักอันเราปลูก เราเหน็บไว้ทั่วทีปที่เดี๋ยวนี้ มันก็ขึ้น
เอาอยู่บ่ หมากพริกซุ่มนี่
เอา แน่ เออ มันตายแล้วก็หลกมันถิ่มซะ แล้วต้นนั่นก็เอาไว้ละเนาะ
เอาสิปลูกไปนี่ เฮ็ดแม่ก็คิดแล้วแม่ โอ๊ย มันคือลกบ่ขึ้น
บักพริก
สิเอาไปปลูกทางพู้น
เฮาก็บ่มีบักพริกเด้ล่ะยาย
เอามันมีสามหมาก เอาไปกินมันหมดซั่น
แล้วสิเอาไปใส่หยัง
เฮ็ดแผนอยู่ก็เฮ็ด เอา หาก่อน เอามาพริกอันนี้
คุณยายและสวน สวนผักของเขา
เอามาสิไปเสียบทางหามันยัง
โอ้ จนลุกขึ้นแล้วก็สิเอาไปเสียบอยู่
ไปเสียบ
พี่น้องผู้ใดอยากได้ผักแพวมาเอาเด้อ กอบักใหญ่หนึ่ง ขิงเราก็มี
นี่แหละขิง
กะซ่างว่าแต่มันพอเป็นยา
โอ้ยเนาะ
ยามอันนั้นก็สิขุดเอาน้อยๆ
อ๋อ อีก คนซื้อมาเนาะ คือพวกเนี้ยมันเกิด
ผักพริกบ่
ผักอันนี้ ปลูกเอา ผักหอมปี
เกิบก็บ่ใส่
ใส่บ่อยู่
เกิบบ่อยู่ตีนติ
เฒ่าหลายมันบ่อยู่ตีนมันย้าน โอ้ย
ยายให้นิ่มเฮ็ดติล่ะ มาถ่ายรูปให้มา มาเป็นผู้ถือกล้อง นิ่มสิเฮ็ดให้
นั่งหรอก อันนี้ครับ เอาคนมาใส่ก็มืดกินดอก
โอ้ย วีง อิหยังน้อบาด
ก็บ่มี แห้งหลาย กูเนาะ ขอหอมจะไม่รู้อีก มันคือเครื่องร่วมกัน มันก็เลยดี
พี่น้อง ผักลก มื้อนี้ก็ลกเนาะยายเนาะ
มันพริกก็มีเม็ดหนึ่ง โอ้ย มีพริกดิบด้วยนั่นน่ะ
โอ้ นี่กะเพรา
ลกใช้แดดใบบาดนี่มันแห้ง เฮาก็มาขุดเป็นหนานไปนำมื้อนี้ละ หว่านไปทั่วทีป
ก็เกิด
เออ หว่านผักกะเขียวปี หรือว่าผักอิหยัง กะจ้อน
ผักคะน้าบ่มีเด้เนาะ
นี่เขาผักคะน้า
บ่มี
มีแหละเนาะ หนุ่มซื้อมาอยู่
บ่ บ่มีแต่ผักอีตู่
สามแนวนั่น ตู้ก็มีอยู่ กระเป๋ายานั่น
เอาซะบ่
เฮ็ดอยู่
นี่มันคือบ่ได้ซื้อ
อันเก่าเนี่ย ลองมาให้มันขึ้น มันฟ้าว มันฟ้าว
มันฟ้าว
เพิ่นมาขายมันเด้อ
มันฟ้าว
พุ่น ขายผักพุ่นหลังสิได้ไปซื้อมันฟ้าว ปลูกก่อน
ยาย มันพร้าวมันเป็นจั่งใด
หัวป้อมๆ
เคยกินอยู่บ่
แซ่บหวาน
ยายเคยซื้อมาอยู่บ่
เคยแล้วเนาะ
นี่มันคือบ่ได้กินวะ
กินอยู่ ผมลืม
มันพร้าว มันบ่แม่นมันแซงดิ
เออ หัวขาวๆ ต้มแล้วมื้อแลงสู่กันกิน แต่บ่มีเงินซื้อเย็นนี่
เออ <laughs> นี่มันก็บ่มี มี 20 บาทเบิ่งหั่น
ว่ามีสิไปหาเอานำคนดีเย็นนี่มื้อนี่
บ่ เดี๋ยวเงินก็ออกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
อดเอา
เซ็นรถที่เหรอ
บ่เซ็นแล้ว รถแล่นนำทาง คันเซ็นบ้านเฮาก็ไคแน่ เหยียบเฮ็ดหยัง
เหยียบมันตัวมันอยู่ มันสิตาย
รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง เอิ้นเอาควักเอาครับ มันพร้าวมาบริการกันแล้วครับ
อยากเหรอ
บ่มีเงินซื้อดอก มันยังยิ้ม หัวขวนกับหัวนำ
แล้วฮู้จักยายบ่
บ่แล้ว ตาก็ไม่ฮู้ดอกว่ามันยิ้มเฮาหัวเราเลยหัวนำ
แม่นแล้ว ไปยืดคอเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็ว่าสิซื้อ บัดได้แท้ยืดคอเบิ่งซื่อ
ๆ เบิ่งว่าพ้อหาพ้อคนฮู้จักกันเนาะ ก็สิเซ็นเรา ต้มไปกินมื้อแลงนี่
มือคือดำแท้
ต้น
มือล้าวหญ้าเนาะ
มือล้าวหญ้ามันก็ดำซั่นล่ะ มือผู้เฒ่า
<laughs>
ฮ้อน เมื่อยพร้อม
เซามีแฮง ยายบอกพี่น้องบาดนี้มันสิไปหดดอกไม้นี่ บอกว่ายายก็สิหลกไปนี่ล่ะ มื้อใดมันแล้วก็จั่งมาเบิ่งหนานผักยาย
เออ สิหลกเฮ็ดไปนี่ล่ะ มื้อใดมันแล้วยังมาเบิ่งผักเด้อบาดเด้อ
เพราะว่านุ่มสิไปหดดอกไม้นุ่มบัดนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ยาย
เออ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้ามาเบิ่งยาย ยายบ๊ายบาย
บาย มือดำๆ ล่ะ